ก็เรื่องนี้นะคะออมรับบทเป็นฉัตราค่ะ ในเรื่องก็จะมีอาชีพเป็น PA หรือว่า Personal Assistant คือฉัตราเป็นผู้หญิง Gen Y จริงๆ คล้ายๆออมนะ <laughs> เพราะออมก็คือ Gen Y อยู่แล้ว คือเขาก็เลือก character เราที่แบบมารับบทก็คือใน generation เดียวกันอยู่แล้ว คือนิสัยของฉัตราเนี่ยจะมีความแบบมี goal ในการที่อยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมากกว่าเรื่องอื่นเลยนะ คือถ้าเทียบงานความรักหรืออะไรเงี้ย คือเขาจะเลือกงานมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจังอะเป้าหมายอยู่ตรงไหนฉันต้องตามไปอยู่ตรงนั้น คือฉันต้องเป็นแบบที่หนึ่ง ฉันต้องเป็นแบบ perfectionist ในอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ย character หนึ่งที่ออมต้องปรับก็คือที่ผ่านมาสำหรับ Halo เนี่ย ออมจะเล่นเป็น character แบบวัยที่ยังไม่ถึงวัยนี้ค่ะ แต่ว่าพอเรื่องนี้ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่อนข้างสูง เราก็คิดว่าเราต้องการทำ character ให้กลม มีทั้งมุมมองในการทำงาน สุขุมดู professional มีสติให้มากกว่า <laughs> ตัวจริงนิดนึง มุมเวลาอยู่กับครอบครัวก็จะต้องมีความน่ารักในแบบของตัวเอง หรือว่าเวลาที่อยู่กับเด็ก Gen Z ก็ต้องแสดงออกอีกแบบหนึ่ง คือผู้หญิงมันไม่มี character ด้านเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพยายามจะสร้างให้มันกลมขึ้นในวัยที่ เรายังไม่ค่อยได้เล่น จริงๆ ความแตกต่างมันไม่ได้เยอะ แต่มันก็มีความแตกต่างอยู่ค่ะ ขอฝากซีรีส์เรื่อง XYZ ด้วยนะคะ คิดว่าทุกคนจะชอบนะคะ มีทั้งความสนุกสนานในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็หลากหลาย generation ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ